งานนี้ว้าแดงมีหนาว หลังตัวแทนกองทัพไทยเข้าประชันหน้าว้าแดงเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ในวันที่ สิบแปด ธันวาคม เพื่อเป็นการเจรจาครั้งสุดท้ายให้ว้าแดงถอนกำลัง พร้อมยืนยันกองทัพไทยพร้อมรบเสมอหากการเจรจาไม่สำเร็จ โดยก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ สำหรับวันขีดเส้นตายที่ สิบแปด ธันวาคมที่กองทัพไทยได้ออกคำสั่งให้กองทัพว้าแดงที่ลุกล้ำเข้ามาชายแดนไทยให้ถอยทัพ ภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคม หรือว่าเมื่อวานนี้เองนะครับ โดยอย่างไรก็ตามก็ปรากฏว่าไม่มีวี่แววการถอยทัพของว้าแดงเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะเดียวกันก็ได้มีการรายงานจากทางด้านแม่ทัพภาคสามของไทย ได้มีการชี้ว่าทางกองทัพยังคงเจรจาอยู่ ไม่ขอเพิ่มความขัดแย้งและยันว่ามีกำลังทหารพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยแม่ทัพภาคที่สามให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่จังหวัดพิษณุโลก กรณีปัญหากลุ่มว้าแดงว่าในบทบาทความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามเราก็มีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่หรือพร้อมรบในทุกสถานการณ์ แต่เนื่องจากว่าการเจรจานั้นยังคงมีหลายระดับชั้นขึ้นไปที่ยังคงสามารถมาตกลงเจรจากันได้อยู่ การใช้กำลังเป็นทางเลือกสุดท้าย ความขัดแย้งมีอยู่ทั่วโลก ไม่จำเป็นแล้วก็อย่าไปเพิ่มความขัดแย้งขึ้นไปอีก ส่วนในวันที่ สิบแปด ธันวาคมไม่ใช่วันกำหนดเส้นตายอย่างใด เพียงแต่ฝ่ายตรงข้ามจะมาให้คำตอบเท่านั้นพร้อมย้ำว่าทางทหารของกองทัพภาคที่สามในขณะนี้มีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการฝึกตามวงรอบประจำปี อาจมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสนามฝึกในพื้นที่ต่างๆ
อยากบอกเรื่องนี้กับประชาชนว่ายังไงนะครับทางเพชรครับ
ก็อย่างที่บอกผมเมื่อกี้ผมก็พูดในที่ที่ประชุมมาแล้วนะก็ ในบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามนะครับเราก็อย่างขอเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราก็มีความพร้อมนะครับ ที่จะปฏิบัตินะครับตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับแต่เนื่องจากว่าการเจรจาอะไรต่างๆนะครับมันมีหลายระดับ แต่ละระดับก็ยังสามารถที่จะคุยกันได้นะครับการใช้กำลัง มันจะเป็นหนทางสุดท้ายนะครับเป็นทางเลือกสุดท้ายซึ่งประเทศที่เจริญแล้วเขาก็จะยึดถือตามนี้นะครับ ในภูมิภาคของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยความขัดแย้งมันก็จะมีอยู่ ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับรวมทั้งสถานการณ์โลกปัจจุบัน ความขัดแย้งมีอยู่ทั่วโลกแต่ว่าเราอย่าไปเพิ่มเลยนะครับไม่จำเป็นอย่าไปเพิ่มความขัดแย้งเลย ผมว่านะประเทศรอบบ้านเราเขาเขาคงไม่อยากที่จะ อยู่แล้วลำบากหรือมีสงครามมีอะไรทุกคน ต้องการความสงบสุขทุกคนแล้วครับนะฮะนี้เราก็ต้องให้เกียรติกันนะครับ นี้การเจรจาอะไรต่างๆนะครับมันก็ต้องทำระหว่างรัฐต่อรัฐถูกไหมครับ ผมก็ต้องเจรจากับทาง ทางทหารเมียนมานะครับในส่วนของ ระดับภาคระดับของที่เขารับผิดชอบไปแต่ว่าในเรื่องของกิจการภายในของเขา นะครับที่เกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อยต่างๆมันเป็นเรื่องของเขา ซึ่งเขาต้องไปเจรจาไปคุยกันเองนะครับแล้วเขาเอาคำตอบมาบอกเรานะครับ ประมาณนี้นะฮะนี้ในส่วนของกำหนดมันไม่ใช่เส้นตายอะไรนะฮะมันแค่ระดับว่าเขาขอเวลาแล้วแล้วจะมาให้คำตอบประมาณนี้นะครับเราก็ เขาก็ติดต่อผ่านมาซึ่งผมก็ได้มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องคณะกรรมการ ที บี ซี นะครับก็ก็ไปไปรับฟังแล้วก็ไปเจรจาไปคุยกันว่าเป็นยังไงไปถึงไหนนะครับแล้วเราก็จะรายงานให้กับหน่วยเหนือต่อไปนะครับ
ครับในการเตรียมความพร้อมของเราในด้านสภาพกำลังนี่โอเคใช่ไหมครับ
ของเราพร้อมอยู่แล้วครับทหารของเราเนี่ยผมเรียนเลยว่าเรามีการฝึกการอะไรตามวงรอบอยู่แล้วนะช่วงนี้เข้าสู่การฝึกตามวงรอบประจำปี นะไม่ว่าจะเป็นภาคกองร้อยภาคกองพันซึ่งซึ่งมันก็จะมีการ เคลื่อนย้ายกำลังทหารเข้าสนามฝึกอะไรต่างๆก็มีการยิงปืนมีอะไรเป็นธรรมดาตามวงรอบประจำปีอยู่แล้วครับ
ซึ่งนี่ก็คือการออกมาสัมภาษณ์ของทางด้านพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามนะครับที่ออกมายืนยันว่าวันที่ สิบแปด ธันวาคมนั้นไม่ใช่วันขีดเส้นตายอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เป็นเพียงแค่วันที่ทางด้านกองทัพไทยและกองทัพว้าแดงจะส่งตัวแทนไปเจรจาเท่านั้นเองโดยก็มาล่าสุดนะครับต่อกับการเจรจาที่ว่านี้เองก็มีทางด้านเพจหลักของกองทัพไทยก็ได้ออกมารายงานอัปเดตเรียบร้อยในเช้าวันนี้ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงการประชันหน้ากันครั้งแรกในรอบ สิบ ปีของทางด้านกองทัพไทยและกองทัพว้าแดงที่ได้เข้ามาเจรจาต่อหน้ากันเป็นครั้งแรกหลังจากที่ไทยได้ออกคำสั่งให้ว้าแดงถอยทัพโดยทางกองทัพไทยก็ได้ระบุถึงการเจรจาในครั้งนี้ว่าเราได้รับภาพจากแหล่งข่าวระดับสูงเพราะอยู่บนดอยเป็นภาพการพบปะและเจรจาระหว่างผู้นำทางทหารของฝั่งไทยและว้าแดงเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์และหารือสถานการณ์แนวชายแดนรวมถึงสื่อสารข้อกังวลของกันและกันซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้โดยคำว่าเชื่อมความสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงใครยอมใครแต่เป็นเรื่องปกติที่เจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนจะต้องทำความรู้จักกันเพื่อจะได้คุยกันง่ายถ้ามีปัญหาอะไรดังนั้นก็ย้ำอีกรอบว่า สิบแปด ธันวาคมนี้ไม่ใช่เดดไลน์หรือวันในการใช้กำลังทางการทหารกับว้าแดงเพราะคำนี้ไม่ได้ออกและไม่เคยออกมาจากปากของกองทัพไทยไม่ว่าจะทางตรงหรือทางลับกำหนดการต่างๆเป็นแค่การนัดหมายพูดคุยเพื่อสื่อสารข้อกังวลต่างๆดังนั้นไม่ใช่กองทัพไทยไม่กล้ารบหรืออ่อนแอหรือยอมว้าแดงหรืออะไรแต่ณตอนนี้กลไกระหว่างประเทศรวมถึงกลไกการเจรจาต่างๆยังใช้ไม่หมดแล้วถ้ายังใช้การเจรจาได้ทำไมจะต้องรีบรบให้เสียทั้งชีวิตทรัพย์สินและที่สำคัญคือเศรษฐกิจตามแนวชายแดนถ้าสุดท้าย เราได้ตามที่ต้องการ โดยไม่ต้องรบ มันก็จะยิ่งดี และถือเป็นการใช้แสนยานุภาพที่สร้างขึ้นมาให้เป็นประโยชน์สูงสุด แต่ถ้าต้องรบ มันก็ต้องรบ เพราะเราก็ยืนยันได้ว่ากองทัพก็เตรียมแผน ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดไว้อยู่เช่นกัน เพียงแต่ย้ำอีกทีว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้น รวมถึงกระทรวงการต่างประเทศก็มีการดำเนินการอยู่ ยิ่งชนกลุ่มน้อยซึ่งเป็น non-state actor เรายิ่งใช้การเจรจาได้ ความคล่องตัวในการเจรจา อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ไม่ใช่อะไรก็ต้องทำสงครามอย่างเดียว โดยเฉพาะในกรณีที่ถ้าวันหนึ่งว้ากลายเป็น state actor ขึ้นมาหรือบางอย่าง ในเมื่อหลายๆอย่าง มันยังไม่สามารถสร้างความชัดเจนได้ในเร็ววัน เช่นการปักปันเขตแดนที่ถ้าตราบใดเมียนมา ยังมีสงครามกลางเมืองแบบนี้ก็คงยากที่จะทำให้ชัดเจน เส้นเขตแดนไทย และเมียนมาก็ยังไม่มีอยู่จริง มีแค่เส้นที่แต่ละคนยึดถือ ดังนั้นการรักษาให้คงอยู่ก็อาจจะได้ประโยชน์กว่าแบบที่หลายๆ พื้นที่ทั่วโลกเลือกจะทำ เพราะถ้าต้องบอกให้ว้าแดงกะเหรี่ยงหรือเมียนมา ถอยออกจากเส้นที่เราคิดว่าล้ำ ดังนั้นหลายฐานที่เราก็ล้ำอยู่ก็ต้องถอยเหมือนกัน ซึ่งพอต่างคนต่างถอย นั่นคือต่างคนต่างต้องลงจากเขาทั้งหมด มันไม่เกิดประโยชน์อะไร โดยเฉพาะในแง่การรักษาความมั่นคงและยุทธวิธีทางทหาร ในหลายกรณี การมี No Man's Land ทำงานยากกว่าด้วยซ้ำ คำถามสำคัญก็คือถ้าเรามองว่าชนกลุ่มน้อยมีส่วนพัวพันกับยาเสพติด ยิ่งมาล้ำแดนด้วย ทำไมถึงไม่โจมตีถล่มให้ราบไปเลย คำตอบก็คือใช่ว่าเราไม่เคยทำแบบนั้น เราเคยทำมาแล้วเป็นปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ ใช้ทั้งกำลังทางอากาศและกำลังทางบก ถล่มก็ถล่มราบจริงๆ แต่สุดท้ายโรงงานยาเสพติด มันก็กลับมาใหม่ แล้วนี่มันคือวิธีแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนจริงๆ หรือถ้ามีสงครามแบบสะใจคนในเมืองหรือคนในอินเทอร์เน็ต แต่เศรษฐกิจชายแดนเสียหาย การท่องเที่ยวเสียหาย ที่สำคัญคือสูญเสียชีวิตผู้คน มันไม่คุ้มกันแน่นอน โดยเฉพาะในกรณีที่ยังใช้เครื่องมืออื่นได้ เช่นการเจรจาหรือการกดดันทางอื่น และการที่ว้าแดงมาขึ้นโต๊ะเจรจาก็ควรมองเป็นสัญญาณที่ดีว่าทั้งสองฝ่ายยังคุยกันได้ ยังแสวงหาข้อตกลงแบบสันติได้โดยการใช้ความสัมพันธ์ของคนในพื้นที่เป็นตัวกลาง อย่างน้อยในตอนนี้เราคุยกันได้ก็ควรจะคุยไปก่อนการแสดงความเข้มแข็ง ไม่ใช่การใช้กำลังอย่างเดียวในทุกกรณีแบบนั้นเรียกอันธพาล แต่เป็นการใช้กำลังแบบมีวุฒิภาวะ ใช้ไม้อ่อนหรือไม้แข็งและเก็บทางเลือกในการใช้อาวุธเป็นทางเลือกสุดท้าย ดังนั้นอยากให้คนในอินเทอร์เน็ตเข้าใจกองทัพไทย ซึ่งนี่ก็คือการออกมาอัปเดตจากทางด้านเพจหลักของกองทัพไทยนะครับ ที่ยืนยันแล้วว่าวันที่ สิบแปด ธันวาคมไม่ใช่วันรบ แต่เป็นวันส่งตัวแทนไปเจรจาซะงั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ว่าการเจรจาครั้งนี้จะมีบทสรุปอย่างไร ว้าแดงจะถอยไหมและกองทัพไทย เมื่อไหร่จะเอาจริงก็ต้องมาดูกันต่อไปกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า